ครับซื้อแพงๆงั้นครับวัวชุดชุดนี้
ซื้อแพงๆงั้นเลย
ครับ
โอ้โหแพงเนาะ
ครับ
ชุดใหม่ๆเนี่ยแพงทุกตัวเลย
ครับ
ตัวนี้ก็แทนฟ้าเหมือนกันครับ
แสนแปดครับ
ฟ้าหลองครับ
ตัวนี้แสนแปด
อ่ะตัวไหนก่อนตัวนี้ก่อนก็ได้
อ่าตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็เป็นบาลองดาวรุ่งครับชุดชุดเล็กๆขึ้นมา
ตัวนี้ชื่ออะไรตัวนี้
แดงบ้านดอน
แดงบ้านดอนครับ
แดงบ้านดอน
ครับ
อ่าเป็นก็ได้มานานยังตัวนี้
ตัวนี้ผมซื้อยี่สิบมกราครับ
ก็ต้นปีเนาะ
ปี
ต้นปีครับ
เกือบปีแล้วครับ
ต้นปี
ต้นปีครับก็ ปีนี้สี่ไฟ ไฟแรกก็ร้อยหกสิบฝารอบ ไฟต่อมาแพ้แล้วก็มาชนะที่ใต้อีกสองไฟแปดสิบฝารอบแล้วก็อีกสิบฝารอบมั้ง
อืม
ก็ตอนนี้ก็
อืม
ตัวนี้ก็บาลองชุดเล็กๆก็ต้องตัวนี้แหละนะใส่นะ
ครับ
อ่าครับ
อืม
เดี๋ยว
ชุดเล็กๆก็
อืมอืม
จะเอาออกไปติดสนามเมืองการอยู่ครับตัวนี้
เนี่ย
เนอะ
ไหวๆเนี่ยครับ
คือตัวนี้ก็น่าติดตามครับบาลองชุดเล็กๆนะตอนนี้กำลังกำลังกำลังเก่งกับเพื่อน
เนอะ ชุดนี้ชุดชุดเล็กเจ้าตัวนี้
ชุดกลางครับ
ก็ชุดกลางๆครับอ่าชุดกลางๆครับ
ชุดกลางชุดกลางเนาะ ชุดกลางเนาะ
ครับผมบาลองชุดกลางตัวนี้
อืมอืม
ดาวรุ่งอะไรตัวนี้ครับ
ดาวรุ่งเลยใช่ไหม
ดาวรุ่งครับครับ
โอเคนะครับโอ้
อ่า
ตัวนี้บานอก
อ่าไป
นี่อ่ะ
อ่า
ทีเด็ดเลยตัวนี้ครับ
ทีนี้
นี่ทีเด็ดใช่ไหม
ทีเด็ดของ
ทาง
อ้าวชื่ออะไรตัวเนี้ย
แตงไทยครับตัวนี้
แตงไทยครับ
อ๋อแตงไทย
ครับผม
อ๋อแตงไทยกับม้าแดงอยู่ข้างกันเลยเนี่ย
ตัว
ครับ
ครับ
นี้นะครับที่ออก
ต่างชื่อเสียงมาด้วยกันเลยครับ
ครับ
เลอ
พร้อมกันเลยครับโตมาพร้อมกันเลยครับ
แตงไทยม้าแดง
อ๋อแตงไทยแตงไทย
แตงไทยปีนี้ผูกสามไฟลานเราฝันเมื่อต้นเดือนมีนา
เป็นเป็นไงบ้างครับ
ร้อยแปดสิบรอบชนะครับแล้วก็มาแพ้ไฟหนึ่งที่หนองว่า
แต่ขานเสียหาย
แล้วก็มาผูกที่สมอทองหรือลานทุ่งสมอครับ
อืม
พนมทวนวันนั้นก็ร้อยกับเจ็ดรอบมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิด ที่ชนะมา
อืม
ก็ปีนี้ผูกเป็นร้อยฝ่าสองไฟแต่ว่าแพ้ไฟหนึ่งธรรมดาครับชีวิตวันนอกมีแพ้มีชนะ
สามครั้ง ก็โอเคนะ
ครับก็โอเคครับตัวนี้ก็
อืม
ปีที่แล้วพูกกี่ไฟ
หยุดหยุดได้มานานในแตงไทยเนี่ย
ปีที่แล้วโควิด ของ
ตอนเล็กๆ
พี่กะเขาซื้อมาตั้งแต่เล็กๆครับของพี่กัน
พูกมาตั้งแต่ตัวเล็กๆครับ
เออ
พูกมาตั้งแต่ตัวเล็กเลย
ครับ ครับ
เออซื้อตัวเล็กกันเลยเนี่ย
ครับ
พูกเป็นรอยตลอดครับ
ครับ
เราผมคิดว่าซื้อตัวโตมาแล้ว
เปล่าเขาก็ซื้อมาตั้งกี่ปีแล้วของพี่กัน
โอ้ไอ้ไอ้นี่ของนี่ของลูกหินนี่ของไข่นุ้ยตัวนี้
อยู่กับสิบปีแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้ของ
ผู้ใหญ่กัน
ของจ่า
พี่
อบตครับเป็นอบตครับ
อบตกัน
ของทีมงานเดียวกันนั่นแหละครับ
ทีมงานเดียวกันอ่ะพูดง่ายเอา
ครับครับ
ในทีมงานนะครับ
ทีมงานเดียวกัน
ครับ
โอ้อืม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  มีคนให้ราคาไหมตัวนี้
เคยมีคนมาถาม
ก็มีแต่ก็ไม่ขาย
เขาไม่ได้ขาย
เคยเคย
ไม่ได้ขายเหมือนเดิมคือวัววัวพวกผมนี่ไม่ได้ขายเลยฮะ
เขาเคยให้เท่าไหร่ เขาเคยให้เท่าไหร่คือเขาเคยให้
ห้าแสน
ห้าแสน
ห้าแสนเนี่ยเนาะ
ห้าแสนเช่นกันครับ
นะครับ
โอ้เนาะ อืมตัวชูโรงอีกตัวหนึ่งนะครับแตงไทย
ห้าแสนนี่ขายได้ทุกวันนะครับไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่า
เขาได้
ครับ
คือเราบอกว่าจะขายเนี่ยเขามาเลย
อ่าครับแบบ
ครับ
ขายเลย
แบบแบบแบบลูกคีดเนี่ยแบบพวกเนี้ยถ้าว่าขายก็คือเขามาอยู่แล้ว
ครับ
คือเขาเขารอเขารอซื้ออยู่แล้วพูดง่ายเขารอ
ใช่ครับ
ครับ
ซื้ออยู่อะ โอ้เนาะ โอ้วัวทีมงานนี้นี่
คือถ้าได้หัวในทีมงานนี้ไปก็คือว่าไปสู้กับใครก็ได้
อืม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 
ครับ
อ่ะตัวต่อไปครับ
เราไปตัวไหนดิมีไอ้นี่อีกตัวอ่ะไอ้นี่ผมแตง
ลูกดาว
ดาวครับ
ตัวไหนตัวนี้นะ
ตัวนี้ครับ นี่
ตัวนี้ของลูกหินครับ
ตัวนี้วัวหักหนี้ครับ
อ้าว
ไม่ไม่ได้ซื้อได้หา
อ๋อ
เขาเป็นหนี้ผมแล้วก็เขาก่อนเขาเสียเขาไม่มีอะไรใช้เขาก็ใช้วัวตัวนี้มาแล้วก็เดี๋ยวผมก็กลับมาเล่นวัวเพราะตัวนี้ผมหยุดไปสิบปีครับวัวลาน
เหรอ
ผมไปอยู่เรียนอยู่กรุงเทพแล้วผมก็กลับมามาเล่นเพราะว่าวัวตัวนี้ครับแล้วก็มาเก่ง
อ้าวทำไมอ่ะ เพราะเพราะตัวนี้ทำทำไงให้
ก็ผมกลับมาเล่นแล้วสร้างชื่อเสียงให้ตัวแรกเลยผมก็กลับมาเล่นเลยแล้วตัวนี้
เลอ บาบาบาไหนตัวนี้
แล้วกลับมาเล่น
บานอก
ทีแรกบาลองแล้วตอนนี้เก่งบานอกครับ
บานอก เลอตอนแรกบาบาลองแล้วมาเก่งบานอก
ครับก็แพ้บ้างชนะบ้างนะบานอก
อืมทำทำไงทำให้เราประทับใจตัวเนี้ยที่ว่าเราต้องกลับมาเล่น
ครับ ก็มันออกไปเล่นแล้วมันไปติดเดิมพันแล้วมันชนะมาผมก็ได้
อ๋อ
มาเยอะอะครับเลยผมก็เก็บมันไว้เล่นเลยผมก็
อืม เขาต่อไหมเนี่ยเขาต่อแล้ว
อะไรนะฮะ
ตอนตอนลงตอนเล่นเนี่ยเขา
ต่อตั้งโอ้เป็นต่อตลอดครับ
อ๋อเป็นเป็นต่อครับเป็นต่อตอนนั้นตอนนั้นเป็นบาลองนะครับแต่ตอนนี้ไม่เคยทำเลยตอนนี้ทำผูกแต่นอกครับผูกนอกตลอด
อืมแล้วปู่นอกเป็นไงบ้าง
ตอนตอนณปัจจุบันดีครับดีดีมากเลยครับ
ดีมากเลยใช่ไหม
ก็ดีครับที่ว่าจะเอาไปติดอีกแล้วเนี่ย
นี่แหละครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปติดเนี่ยนะครับ
เหรอ
ครับ
อืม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 
เพราะผมเลยก็เก็บไว้ไม่ได้ซื้อได้ได้หามาเขาเขาหักหนี้มา
อืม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 
เลยก็เก็บไว้
เก็บไว้เล่น
ครับ
อืมอืมอืม
เงินสองหมื่นสองหมื่นเจ็ดครับสมัย
นะ
<laughs> นานแล้ว
เออเนาะ
ห้า
โอ้กลายเป็น
หกห้าหกปีที่แล้ว
กลายเป็นต้องอยู่ด้วยกันไปเลยอะ
ใช่ครับใช่ครับเลยก็ต้องมีตัวนี้มาแล้วก็กลายเป็นมีตัวนี้ก็เป็นสิบตัวแล้ว
เออเออ อืม
ตัวนี้ก็ซื้อมาแสนนึงเนี่ย
ครับผม
อ่ะตัวต่อไปลูก
มาลองของของ
ตัวนี้ก็ของผมอีกแล้วครับ
อ่าลูกหิน
ลูกเฮง
ตัวนี้
ลูกเฮงครับ
ลูกเฮง
เดี๋ยวฮะ
อ่าลูกเฮงนี่
ซื้อมาครับ
อันนี้บาไหนตัวนี้บาคานวะ
ซื้อบาลองมาครับ
อ่าบาลอง
บาลองบาสามบาสี่บาห้าได้ทุกบาครับสำหรับวัวคานนะนะผมซื้อมาแสนหนึ่งครับสมัยนั้นซื้อตอนโควิดนะครับ
อืมอืม อืม
ครับผม
แล้วเขาถนัดบาไหนบาบาคานเนี่ยเนาะ
ได้ทุกช่องครับ
ไปทุกช่องเลยใช่ไหม
ครับผมได้ทุกช่อง
อืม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 
ครับ
ได้ได้มานานเนี่ยตัวนี้
ตัวนี้สองปีครับ
สองปีใช่ไหม
ครับ
สองปี
ครับผม
ก็โอเคเนาะตอนนี้อ่ะ
ครับผมอ่ะหมดแล้วเหลืออีกสองตัวครับมันก็มีแค่หลักๆก็เหลือแค่สองตัววัวในชุดนี้
มีตัวไหนที่พอชูลง อ่าแล้วตัวตัว
ก็มีแค่ตัวนู้น
ตรงนั้นก็เป็นวัวคานวัวอะไรพวกนี้ที่อยู่ในทีมเดียวกัน
หมดแล้วครับ อ่า มีตัวนี้ตัวนี้เพื่อนผมให้มาเล่น
ตัวนี้นะ
ครับเพื่อนผมให้มาเล่นครับ
อ่าตัวนี้ชื่ออะไรครับตัวนี้
เด็กแก่งครับ
เด็กแกง
ครับสมัยอยู่กับเพื่อนผมก็ทำรองบ่อย แต่อยู่กับผมก็เพิ่งซ้อมลานซ้อมแล้วก็ลานก็หยุดมันให้มาเล่นครับ
อื
เด็กแก่งครับ
ม เป็นไงผลงาน
สมัยที่อยู่กับเพื่อนผมมันตั้งกับอยู่กับลูกหมูหนองพับอะครับเล่นอยู่กับหนองพับหนองพับตั้งรองโอ้ยยี่สิบสามสิบไฟได้มั้งครับ
เออ
เขาตั้งตลอดครับเขาแพ้บ้างชนะบ้างแต่ส่วนใหญ่จะชนะเด็กแก่งสมัยนั้นนะครับ
เออ เออ
แล้วเพื่อนให้มาเล่นเลยก็เอามาเลี้ยงให้เพื่อนเขาแล้วก็มาเล่นด้วยตัวนี้
อืมอืมอืมก็
ครับผม
พอสมควรแล้วตัวนี้
ครับบาลองบาลองครับพอได้ครับครับผม
พอได้พอได้ พอได้พอได้พอไปได้อะเพื่อนแก้กัดได้
ครับ
อ่าอ่ามีตัวไหนไหม
นี่ด่างตัวนี้ก็เหลือตัวสุดท้ายแล้วครับด่างสงกรานต์ครับ
ด่างสงกรานต์
ครับผมซื้อมา
เป็นวัวจากไหนครับเนี่ย
ซื้อมาจากหนองหม้อแกงท่าม่วงจากกาญจนบุรีครับ
วัวการเนาะ
ครับซื้อมาแสนห้าครับ
ได้ได้มานานเนี่ย
ตัวนี้ซื้อเดือนพฤษภาครับ
พฤษภา
ครับก็ซื้อวัวผมเพิ่งซื้อใหม่ปีนี้หลายตัวครับพอเล่นได้
อืม
ก็ซื้อตั้งแต่มกราก็ซื้อทั้งปีเลย
คือคือไล่จากมกรามาเลย
ใช่ครับ
ไล่ทีเดือนละตัวสองตัวสามตัวก็แล้วแต่
ใช่ครับแล้วก็เพิ่งซื้อล่าสุดเมื่อตุลาเนี่ยสองตัว
อื
ซื้อไป
มแล้วแล้วแล้วตัวนี้ตัวตัวนี้บาทไหน
ซื้อไปซื้อไปเยอะครับ ผมตัวนี้บาสี่บาห้าครับ
บาคานเนี่ยพูดง่ายเนาะคานคาน
ครับ ซื้อไปซื้อไปร้านฟาร์มครับเนี่ย ได้ครับสามตัวนั้นเจ็ดแสนห้าแล้ววะ
ของลูกหินเนี่ย
ครับของผม
ของ
ของผมล้านฝ่าเนี่ย
โอ้เยอะเหมือนกันเนาะ
ที่ซื้อไว้เนี่ยครับ
โอ้โหเนาะ
แล้วก็เลี้ยงเองผมเลี้ยงเองสามตัว
ลูกหินด้วยสามตัว
ครับ <laughs> เลี้ยงเอง
แล้วพวกรุ่นเล็กมีที่อยู่ที่บ้านไหม
ไม่มีครับเลี้ยงแต่วัวลานครับ ผมชอบซื้อวัวที่มีฝีมือแล้ว
อืม
อ่าวัวที่มีฝีเท้าดีแล้วไม่ชอบซื้อรุ่นเล็กเพราะว่าผมว่ามันเล่นไม่เต็มมือสำหรับผมนะครับผมก็จะชอบซื้อวัวที่มันมีฝีมือแล้ว
อืม
มีฝีเท้าดีๆแล้วเพราะว่าผมไม่มีเวลาเลี้ยงก็เลี้ยงของดีไปเลย
อืม อื
เล่นกับเขาครับผม
มเพราะว่าถ้าจะ
เล่นเล่นเพื่อความสนุกสนานเอาพักพวกครับไม่ได้ว่าเล่นการพนันอะไรมากมาย
อืมเคยชอบกีฬาวัวลานเนี่ยพูดง่ายๆเนาะ
ไม่ไม่ไม่ได้เอา ชอบครับก็ตั้งแต่เด็ก
อืม
ครับแล้วก็หยุดตอนอายุหยุดตอนไปตอนอายุสิบแปดไปอยู่กรุงเทพแล้วก็กลับมา กลับมาเล่นนี่สามปีแล้วครับ ครับผม
อืมก็
แล้วก็มาเล่นรวมกับเพื่อนก็ชวนมาเล่นด้วยกันนี่แหละครับจาวัดจาหนึ่งเรียนมาด้วยกันครับแล้วก็พี่ไข่นุ้ย
นะที่ทีมงานจากวัดจาหนึ่ง
ครับผม
ไอ้นุ้ยเนี่ยเนาะ
ครับไข่นุ้ยชื่อแล้วก็ผมแล้วก็จาวัดจาหนึ่งที่เป็นเพื่อนกันครับ
นะครับนี่คือวัวลานของ
ครับ
อ่าทีมงานนี้นะครับ
ครับ
โอเคครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ก็ให้ทาง ลูกหินพาชมวัวลาน ซึ่งเป็นของสามสามทีมนะสามทีม
ทีมงาน ครับ
มีทีมเดียวแล้วครับ
งานสาม
มันทีมเดียวครับแต่ว่า
ใส่สามชื่อ
ทีมเดียวแต่มี
ใส่สามชื่อ
สามชื่อ
ครับ
ครับผมก็ใส่
นะครับที่เอามาทั้งหมดก็สิบหกตัว
ก็เอาวัวหลักๆมา
เรื่องหลักมามีทั้งหมดตัวมี
หลักๆที่ที่ใช้สิบหกตัวครับที่เอามา
ก็มีรุ่นรุ่นรุ่นใหญ่ทั้งหมดเนาะ
รุ่นกลางกับรุ่นใหญ่
รุ่นกลางรุ่นใหญ่
รุ่นกลางกับรุ่นใหญ่
นะครับที่ที่เป็นชูโรงก็จะเป็นม้าแดง
มาบินครับ
ม้าบินมีแตงไทยมีไม้ขีดไฟมีแดงเทอร์โบมี
เออม้าบิน
ขาว
แคปแดง
ขาวแดงครับ
มีเข่าแดงมีนวลมีเงินตัวที่หลักๆที่
ก็หลายตัว
หลายตัว
ราคาหลักหลายแสนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะครับผม
อืมอืมอืม นะครับตัวนี้ผลงานก็ก็ทราบอยู่แล้วนะที่อธิบายไปฟัง
ครับ
นะครับตัวนี้สุดท้ายนี่ทางช่องตลอดเที่ยวทั่วไทยก็ต้องขอขอบคุณทีมงาน
ลูกหินฟาร์มครับ
ครับลูกหินฟาร์มไข่นุ้ยไรมากแล้วก็
นะครับลูกหินฟาร์มไข่นุ้ย
ไล่มาบ
ครับผม
จาวัดจาหนึ่งบัวลอยครับ
ไปวัดจาหนึ่งบัวลอย
ครับผม ครับผม
นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับครับ